สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ สิบสาม เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีหกหกนะครับ มีอะไรครับ
นี่เลย
บัดดี้ไฟ ออกมาสองตัวนะครับ ตัวแรกนี่ดูดูที่รหัส
เขาย้ายมานี่
ทางนี้เว้ย
<laughs> เขาเคยชิน
มันมันเป็นภาคอะไรบอล
ภาค ND ครับ New Drive
เป็นภาค New Drive ของไทยทำเองนะครับ
นี่นี่โลโก้ใหม่โลโก้ใหม่ นี่โลโก้ New Drive สวยงาม
นี่ นิวไดนะ ND นะครับ เราเราเรียกกันว่า
นี่
ND แล้วกัน New Drive
อ่าได้ ND
เราเรียก ND นะ นี่ครับ ที ดี ศูนย์ สาม นะครับ บี เอฟ เอ็น มันไม่ใช่ B B บี เอฟ ที แล้วนะ
อ่าใช่
บี เอฟ ที มันบัดดี้ไฟท์ไทย
บัดดี้ไฟไทยนี่คือ
อันนี้เป็น บี เอฟ เอ็น คือ
บัดดี้ไฟ New Drive
บัดดี้ไฟท์ New Drive บี
โอ้โห
เอฟ เอ็น ขีด ที ดี ศูนย์ สาม
อ่า
ที ดี ศูนย์ สาม นี่มีอะไร
อ่ะเข้ามาแล้วนะ
เป็น Dragon World ครับ แจ็คไนท์สุดหล่อหล่อเท่
อ่าดูจากการรับ
อ่า เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวนี้เลย
ร่างเดียวซากุระ
เดี๋ยวมีอะไรมา มีสองตัว คลิปแรกรีวิวตัวนี้ก่อน
อ่า
คุณ N I
อันนี้มันออกคู่อันนี้คืออะไร
อ่า
อยู่ที่เลขสี่ศูนย์เก้า
นี่เลยเป็น บีเอฟเอ็นขีด
สี่หนึ่งสองนะคะ
ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ซี พีศูนย์
Collector
หนึ่ง เนี่ยเป็นอะไร Collector Pack
Collector Pack
ก็อย่างที่บอก Collector คือรวมหลาย
เดี๋ยวฮาโลพาราไดซ์แล้ว
ๆอัน รวมอะไรบ้างเนี่ยบอล
เป็น Dragon World ล้วนๆเลยครับ
ดราก้อนบอลล้วนๆมีหลายสายเลยนะ
อัศวินฝึกหัด
มีหลายสาย
กล่องละร้อยห้าสิบทั้งคู่นะครับ
อ่า
ใครที่จะอุดหนุนพี่นะครับ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลงให้คุณ
ใต้คลิปพี่มีลิงก์ครับทุก
P
โซเชียลทุก
P A R
ทุกอะไรเนี่ย ทุกแอปเลยนะ
อ่าถูกครับ
มีทุกแอป แล้วก็โดยเฉพาะ Shopee นะครับ
นะ
อ่า
พี่ไลฟ์สดลดครึ่งราคานะครับ ไลฟ์แม่มทุกวันนะครับ
ไปเก็บโค้ดกันได้เลย
อัศวินที่รัก
อืมไปกดที่ไลฟ์ Shopee เนี่ยแหละรวย
รอสักครู่นะ
เอ้ยลุย
ลุย
อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนร้อยห้าสิบเป็น อย่างที่บอกเป็น ที ดี ที ดี นี่คือเท้าเด็ก
อ่า
เท้าก็คือพร้อมเล่นได้เลยนะครับ ซื้อกล่องเดียวหรือสองซื้อกล่องเดียวมันเล่นได้เลยแหละ
ซื้อก่อนเลยก็เล่นได้
คราวนี้เราจะมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างดูว่าซื้อกี่กล่องถึงจะ
แป๊บหนึ่งนะ
full แล้วกันนะบอล
หนึ่งนะ
ครับผม
ข้างในมีอะไรบ้างบอล
อ่า ประกอบไปด้วย
อัศวิน
การ์ดห้าสิบเจ็ดใบ
ห้าเจ็ดมีสุ่มหลังกล่องอีกหนึ่งใบนะ
อ่า
อ่าไหนดูสุ่มหลังกล่องตัวนี้ได้อะไรที่เราแกะมาเนี่ย อยู่ไหนละ
นี่นะในมือพี่พงษ์เลย
อ่ะพี่แกะมาแล้วนะนี่ไอ้โอ้ยโอ้
เฮ้ย
อัศวิน
นี่มันโลโลจากไหน
ยโลย
ฝึกหัดที่รักของ
นี่วะ
อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรู้สึกว่า
สี่หนึ่งสามเพิ่มให้แล้วนะอัศวินที่รัก
ยกโต๊ะไปนี่ไหนมึงลองแสงไงมึงวะยก
คุณ P A
ยกแล้วหันไปทางโน้น ยกดังลากไปถอยหลังมา
R I นะจ๊ะ พี่เพิ่มให้แล้วนะอัศวินที่รัก
วัน เออน่ายกไปเถอะมันไม่ติดหรอก
สี่หนึ่งสามนะ
อ้าวทำไมเด้งกลับมาเฮ้ยกูดันแล้วมันจะเด้งได้ไงบอลพอพอพอ
เวลห้าสิบยังไม่นอนเลยเวล
เนี่ยให้มันลงเนี่ยมาแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ออกไปที่บอลมึงลองเลยของมึงเนี่ย test แล้วมึงเนี่ยบอล test ตายแล้วเนี่ยกูต้องมาทำใหม่ ไม่อัดใหม่ด้วยกูเป็นไงล่ะ
ราตรีพรุ่งนี้แต่งตัวแบบนี้หมดเลยไหมครับยังไงอะ
อ่านี่ฟอย
ยังไงอะเวล
นี
ซอง่คุมบูชิโรส
ฟอยล์ในนี้ไอ้ไอ้โล่ตัวนี้มันมีในกล่องนี้ไหมบอลดูยัง
มีมี
อ๋อมีนะ เอา
ซองคุม
มีนะโอเค
มีครับมีครับ
เราบ้าโล่ครับช่วงนี้มาบอลเรามาดูก่อนเลยว่าทีดีนะให้อะไรมั่ง
อ่า
ซองคุมอยู่ที่เลขอะไรเอ่ย
แจ็คไนท์
หนึ่งสองสามสี่
สองเก้าหนึ่งหรอ
เขาให้มาสี่ใบรวมตัวหน้ากล่อง
สี่ใบ คือฟอยล์ใบหนึ่ง
อ่าไปไปหนึ่งครับผม
ทั้งหมดสี่ใบนี่ อ่ะบอลอ่านความสามารถ
ต่อมาครับแจ็คไนท์ครับ
โอเค
เดี๋ยว
บัดดี้
สลิปอยู่ที่สองเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูฟอยล์ก่อน
นี่
นะ
นี่อย่างเงี้ยแล้ว เห็นบอลให้ไฟมันตกนี้มันจะสว่างตรงกล้อง
โค้ดละสองร้อยไม่มีขั้นต่ำกดในตะกร้า
ให้ไฟยิงตัวนี้ลงมา
ได้เลย
โอเคอ่านมา
อ่าแจ็คไนท์ตัวนี้ครับอันแรกเลยเป็น buddy gift นะครับ แล้วก็ call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ
อ่ะเอาโค้ดไปพี่กดโค้ดให้แล้วนะข้างหน้า
active นะครับ R A
วิวเดี๋ยวนะวิวต้องพูดเบานิดนึง
โอเค
เองอยู่ติดกล้องอยู่แล้วไม่ต้องพูดดัง
Active นะครับ Ability Name per turn นะครับ Jack Knight Change เราสามารถจ่ายสอง
คุณ
gauge และทิ้งมือหนึ่งหากทำ
โอเคโอเค
ค้นหา monster ที่มีคำว่า Jack Knight ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดเรา
โอเคไม่ได้หรอก
call monster นั้นทับการ์ดนี้เลยไม่ต้องจ่าย call cost จากนั้นสับกองการ์ด
เกิดมาเป็นลูกโอชิเอาเล่มอะไร
อ่า
อ่ามา
เล่มอะไร
เดี๋ยวไว้เราจัดเด็กให้ดูแล้วกันเนอะ
เป็นไซส์สองขีสาม
ใช้สองนะครับได้มาสี่ใบนะครับ นี่เลย
จดหมายเล่มอะไรดี
ต่อไป
พี่ลงนะ P
ต่อไปนี่
I Y A G นะ
เป็นไซส์สองนะครับ monster ให้มาสองใบนะครับ
Jackknife Thunderstorm call cost จ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดนี้วางทับ monster ในสนามเราที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ด Active นะครับ Thunder Rage หากการ์ดนี้อยู่บนสนามในช่องซ้ายหรือขวาเราสามารถจ่ายพลังชีวิตสองหน่วย
โอชิเล่มหนึ่ง
หากทำทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ และตัวนี้มี soulguard ด้วย
ไหนมีโซการนะครับ
ไซส์สองที่สาม
สองใบครับ
พี่พิมพ์โอชิเล่มหนึ่งให้ก่อนนะ
พลังหกพัน defense หกพัน
สังเกตเลยว่าถ้าให้สองใบเนี่ย เราต้องซื้อสองกล่องแล้วอันดับแรก แม่งเอ้ยให้มาสองใบสองกล่องเห็นเห็นนะ ต่อไปนะครับ
อ่าต่อไปครับ
พี่พงษ์โอชิเล่มหนึ่งเรามีอยู่ใช่ไหม
โอชิหนึ่งเหรอน่าจะมีนะ
น่าจะมีใช่ไหม
ไม่มีก็เอาได้อะ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่กำลังเติมโอชิให้แป๊บนึง
ไปเลยไซส์สองโอ้ยเตะกล้องซะเลยหมันไส้ไอ้บอล
มาสองใบครับ
นี่ให้สองใบแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเก่ง
แจ็คไนท์ แจ็คไนท์ Dispersal เท่ด้วยนะเนี่ย พอเคาะจ่ายหนึ่ง gauge และสามารถนำการ์ดนี้วางทับ monster ในสนามเราที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ด หากการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายหรือขวาการ์ดนี้รับ Penetrate มี soulguard ด้วย
อ่าถ้ามันอยู่ซ้ายขวานี่ตีใส่มี penetrate นะครับ
ไอ้ Penetrate คืออ่าใช่ใช่อยู่ซ้ายขวาถูกถูกแล้ว
อะไรมึง อะไรของมึง มึงท้าทายน่ารักเลยบอล
ถูกแล้วถูกแล้ว
ต่อไป
ตัวต่อไป ให้มาสี่
เดาไว้ก่อนเลยว่าก็ตะตะโปดได้ล้อเล่นล้อเล่น
ลูกโอชิพี่กำลังเติมให้รอสักครู่นะ
อันนี้
นี่สี่ใบเดี๋ยวจัดแบบสวยงามก่อน
ภาษาพี่ต้าเรียกว่าโล้น
บอกแล้วว่าตะโปดอ้าวร้อนจริงๆนะ
กัสชาร์จิ้งดากอน
มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี skill เป็น
มีอี บี ศูนย์เจ็ดแยกลิงก์ไหม
อ๋อเป็นมังกรเกาะเหล็กมาตี
เอามาตีอย่างเดียว
อ่า เป็นไซส์สองขีสาม
อ่าให้สี่ใบนะครับโอ้ย
หกพัน defense สามพัน
โอ้ยอุ้ยขี้สามเว้ยเอาดิ
แต่ตัวบางกันนะ defense สามพัน
ตีได้กี่ทีวะเนี่ย
ได้ทีเดียวไม่มี
โอชิเล่มหนึ่ง
skill โล้น
ที่ลงแบบอันนี้ไปให้นะสี่หนึ่งสี่
โล้นตัวต่อไป
แบบไอ้นี่คืออะไรวิว
แบบ A
แบบไอ้นี่ไม่มีใครรู้เองหรอกวิว อย่าไอ้นี่ดิอย่ารู้คนเดียวไม่เอาไอ้นี่ไอ้นั่นเดี๋ยวนั่นไม่เอา
ที่ลง ลงแบบ A ไปแล้วนะสี่ สี่หนึ่งสี่นะ
ตัวต่อไปครับโลนตัวที่สองครับ
กดดูได้เลย
Hammer Mace Dragon นะครับ
อีบีศูนย์
เป็นไซส์สองขี้สามอีกแล้วเฮ้ยไซส์สองขี้สามนั่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่นนะเดี๋ยวมันนี่อะไรพวกนี้โคตรมั่วอะไรพวกเนี้ยเหมือนลุง
อีบีศูนย์เจ็ดแยกลิ้น
เหมือนลุงมีนาฬิกาคนนึงอะไรนี่นี่นั่นนั่นนะ
แต่ตัวนี้ defense หกตัวเมื่อกี้
ใครช่วยตอบหน่อยได้ไหม
defense หกพัน
อี บี ศูนย์เจ็ดแยกลิ้นมีไหม
อ้าวศูนย์เจ็ดลิงก์มีป่ะบอล
ลิงก์ ต้องเช็คก่อน
เดี๋ยวรอพี่บอลเช็คนะก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาเอาโค้ดไปก่อนพี่กดให้แล้วนะ
อัดคลิปอยู่
อ่าตัวต่อไปครับ
โค้ดสองร้อย
Sunset Suno Daji Dragon มังกร
สี่ใบ
สี่ใบมังกรเกาะเหล็กครับไซส์หนึ่งครับพลังห้าพันขี้เดียว
ไม่มีอะไร
no skill
แล้วก็มีแค่คำพูดบุยบุยบุยกูคือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมึง
เหล็กไหลเล่มสี่โอเครอแป๊บนึง
แต่เท่แต่เขาเท่
สี่ใบนะ
มังกรถือดาบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพอดไว้ก่อน
ตัวต่อไป
อ่าต่อไปนะครับนี่เลยเฮ้ยมึงอ่านชื่อป่ะเนี่ยกูลืมบอกให้มึงอ่านชื่อ
อ่านอ่านอ่านชื่อด้วย
อ่านแล้วใช่ป่ะนี่ครับเกรดหนึ่งสี่ใบ
วิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ชุดชีวิตคน
Grave Horn Dragon ครับอ่าตัวนี้มี skill แล้ว
เล่มสอง
เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีหากเรามีมังกรเกาะเหล็กบนสนามสามใบหรือมากกว่าสามารถทิ้งมังกรเขียวหนึ่งใบหากทำ stand การ์ดนี้ว้าว ลุกมาตีได้ขี้สอง
อ่าสองคีย์นะครับใครไม่มีโล่นี่หลับนะครับ
ตึกตึก
อ่ะเท่าไหร่
แอดสี่พัน
โอ้ยน้อยจุง
โอ้แต่ตีคนตีคนก็เข้าแหละ
เวลสิวจะขึ้นหรอเวล
ช่วงนี้
สี่หนึ่งสามยังมีเกการ์ดใช่ไหม
สี่ห้าพันนี้ถือว่า เตียนโคมคามครับ
สี่หนึ่งสาม
อ่าต่อไป
สี่หนึ่ง
อ่า
สามใบเหรอ
สามมี
สามใบ
เอาเกรดหนึ่งตัวนี้ให้สามใบครับ
จับมีอยู่
Slash Knife Dragon นะครับ
อ่าดูหน้ากันครับไอ้ไซส์หนึ่ง
ไซส์หนึ่ง
เฮ้ยแม่งสวยว่ะ
อัศวินใช่ไหมพี่ยังเห็นว่ามีอยู่
ขีดเดียว skill Shadow Maneuver
ใช่มีอยู่
เมื่อเริ่มต้น Attack Phase เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ใน turn นี้การ์ดนี้สามารถโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้แม้คู่แข่งจะมี monster ในช่องกลาง
มีอยู่นะจ๊ะ
อ่า
จึก
นี่แจ็คไนท์นะครับนี่สามใบนะครับ
ไอ้นี่ slash slash knife
ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมบอกว่านี่สายแจ็คไนท์
อ๋อใช่นะ
แนะนำรักไม่ได้ดั่งใจเจ้าหญิง
อ้าว monster size หนึ่งมาอีกแล้วสองใบ
โอเคค่ะเรา
อ่าตัวนี้
ใจดีกดสั่งเรียบร้อยค่ะ
Latel Shield Dragon นะครับ no skill
อ่าสองใบนะครับโต
พลัง
อ๋อ
กิว
สองพันขี้สอง defense สี่พัน
ค่ะรักซอมบี้เล่มสี่อ๋อโอเคค่ะ
โอ้โหพลังน้อยจัง วิวพูดธรรมดาวิว
แต่รูปอย่างเท่
พูดเองติดกล้องอยู่แล้ววิว
อืม
รูปอย่างเท่เลย อ่าต่อไป
หรือ หรือจะหันหน้าไปทางนู้นก็ได้นะวิว เองจะได้ไม่เอากล้องหันไปด้วย <laughs> หันจะ
เดี๋ยวสิ
ให้หันมันหันแต่ตัวกล้องมันไม่หัน เออนั่นแหละ อ่าเกรดหนึ่งสองใบไอ้ไซส์หนึ่งสองใบ
ต่อไปกันไอเซนหนึ่งสองใบ Bronze Shield Dragon นะครับ no skill นะครับ power สองพันคีหนึ่ง defense หกพัน
เฮ้ย skill ไม่มีแล้วเหรอ
ทีนี้ก็งี้
เฮ้ยไฮโลมาสองใบต้องซื้อสองกล่องอีกแล้ว
อ่าให้เรามาสองสองกล่องครบ
อาโลทำอะไรได้บอล
อ่า โล่ครับแจ็คไนท์ Brave Heart นะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ดูเจ็ดใบบนสุดของกองการ์ดเราแสดงคำแสดงการ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่ดูนั้นและนำขึ้นมือนำที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ด
อ้าวไม่ใช่โลนี่ว่ะ
ไม่ไม่หลับไม่นอน
เออ
เอ้า
แล้ว
เป็นเวทมนต์
กูนึกว่าโล
เออว่า
หน้าเหมือนโลเลย
หน้าเหมือนโล่ตอนแรกก็คือโล่อ่าน
เฮ้ย
skill อ้าวไม่ใช่
อ่ามาแดงเพลิงมาเลย
หาของหาของอือหือ
เวทมนต์ที่สามใบ
Dragon Flame สามใบนะครับ ทำลาย monster หนึ่งใบในสนามที่ power ห้าพันหรือต่ำกว่า เฮ้ย
ดื้อๆเลย
ดื้อๆเลย
ห้าพันนี่กูว่าเยอะมะทำลายได้เกือบหมด สามใบนะครับ เวทมนต์ตัวนี้
ก็แต่ทำลายรถตัวนี้ไม่ได้รถตัวนี้หกพัน
เฮ้ย
ถึงจะลดแต่ไม่อ่อนนะ
อ่ะ เวทมนต์ตัวนี้สองใบ
Draco Energy นะครับ skill counter เลือกมังกรเกราะเหล็กที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบในสนาม monster นั้นได้รับ power บวกสามพัน defense บวกสามพันและ counter attack เมื่อจบการต่อสู้ counter attack บอกว่าถ้า monster นี้ยังอยู่ในสนามหลังจบการถูกโจมตีทำลาย monster ที่โจมตีมา หาก monster นั้นมี defense ต่ำกว่าหรือเท่ากับ power ของ monster นี้ ก็เอาไว้
ให้สองใบ
เอาไว้เคาน์เตอร์
อ่า ใครอยากได้การ์ตูนอะไรก็แจ้งเลยนะ วิวตอนนี้ยอดอยู่กี่คนนะ
สามสิบเอ็ด
สามเอ็ดนะอ่ะ
อ่าต่อไปครับ Dragonic Charge ครับ
เวทมนต์สองใบ
เป็น skill counter charge สอง gauge นะครับ ชาร์จ X gauge ก็คือการนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา X ใบเข้าสู่กอง gauge อย่าง X ในนี้ก็คือสองนั่นเอง
นี่ครับ สองใบนะครับ
ตัวเติม gauge ให้ดีนะ
เอาแล้ว
เราปาไม่ตาย
โลกเขาวัวมาแล้วครับ
อันนี้โลของจริงโลเขียว อ่ะอ่าน
สี่ใบเลยให้มาสี่ใบ
รายการนี้ได้ระหว่างที่ จบระหว่างโจมตี ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งแล้วเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง skill counter ยกเลิกการโจมตีและเรา heal หนึ่งหน่วย heal ก็คือได้รับได้รับพลังชีวิต
นี่มัน นี่มันวัวหรือมันตัวอะไรมันมังกร
มังกรครับมังกร
คุณลองดูหน้าเหมือนวัวเลยวะ
มังกรเขียว
มันเขายาวกว่าวัวนี่นึงอีนี่นี่เขาควาย
<laughs> เอาไว้กันไม่ได้เอาไว้ขวิด หรือว่าไว้ขวิดนะ ทำอะไรได้นี่
มา เรามีไอเทมมาสามใบ
นี่
ตัวนี้ให้มาสามใบนะครับ
อ่าคุยดาบหล่อเท่ครับดาบมังกรดาโกเบฟ
เจ๋งไหมดูที่
equip cost ทิ้งการ์ดหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ power ห้าพันคีคีสาม
ตีกันดื้อๆ
ไปเรื่อยๆครับ
สามใบนะครับ
อ่า
เอ็มก็โอนะพี่ว่านะ คุ้มเหมือนกันนะเว้ย ในราคาร้อยห้าสิบบาทพร้อมเล่น
ใช่แล้ว
ซื้อไว้นะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้า ND มันฮิตแล้วหาไม่ได้อีกแล้วนะบอกให้ก็จะบอกให้พี่นาต่อยชอบบอก
ต่อไปครับดาบมังกร
ไม่ให้อีกสามใบนะไอเทมตัวนี้
ดาโกเฟียเลต อันนี้ไม่มีค่าไม่ต้องไล่อะไรเลย power สามพันคีสองก็อ่อนกว่าไอ้ดาบเล่มเมื่อกี้
นิยายหรือการ์ตูน
แต่ว่า ใช้ฟรี
สามใบนะครับ
สามใบ
ต่อไปไม้ตุยไม้ตุย
นี่ เล่น
ให้มาสามใบไม้ตุยโอ้ย
ฮาซุคุต้องมี Punisher ครับ
โอ้ยแสงแม่งเวงโอ้ยโอ้ย
Dragonic Punisher แสงสับตามาก เป็นไม้ตายไล่การ์ดนี้ได้เมื่อแข่งมีพลังชีวิตสี่หน่วยหรือต่ำกว่า และเรามีมังกรเขียวหนึ่งใบในสนามที่มีไซส์สองหรือสูงกว่า cast cost จ่ายสี่ gauge และพลังชีวิตสองหน่วยนะครับ สร้างความเสียหายใส่ไร้คู่แข่งสี่หน่วย
ปิดเกม นี่ครับสามใบ แสบตาเลยกู
จริง
อ่าแล้วก็ในกล่องมีอะไรอีก
นี่ อ่ามี
มีแฟกมาให้นะครับ
แฟกนะครับ
อ่า
แฟกแล้วก็ดูอ่าต่อไปก็เป็นการรีบี
แฟกมาให้
กดการ์ตูน
ต่อไปเป็นรีบีนะครับ นี่เลย เจ๋งเป้งไปเลย
เฮ้ยของร้อยอสูรนี่ว่า
เปิดใช้ skill
มีของอะไรมั่งนี่
ตัวแรกของร้อยอสูร
มาตัวแรกก่อนให้มาบางหนึ่งใบ
เปิดใช้ skill ที่สี่หนึ่งหก
เป็นเวทมนต์รายการนี้ได้ระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งครับเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีหากบนสนามเรามีขบวนร้อยอสูรสองใบหรือมากกว่า อยู่สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วยจากนั้นหากคู่แข่งสั่งโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้จบ phase นี้เลย
รุ่นสอง
อ่า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวไอตัวเก่าเป็นยังไงแต่ว่าตัวนี้จบ phase เลย
ต่อไป
ของผมเติม
ให้มาแบบระบายเหรอเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะ
ต่อไปครับอันนี้เป็นของ
ทำเดี๋ยวผมไปเลย
เฮ้ย
อ๋อ นี่บัดดี้กิฟ
เฮ้ย ให้บัดดี้กิฟมาสองเลยเหรอ
มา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 
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อารีบีก่อน
เปิด รีบีนี่ของอ่าสายทัพสวรรค์นี่เอง อ่าตัวนี้
monster size หนึ่ง
ทหารทูตสวรรค์ลินทิสรีบี
พี่พงษ์
เคาน์เตอร์
ว่าไงวิว
ลิงก์ บี ที ศูนย์แปดใส่กับ อี บี ศูนย์เจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ใส่ด้วยกันได้ครับ
ใส่ได้แต่ว่าถ้าเกิด บี ที หรือ อี บี นะ
บี ที ศูนย์แปด
บีที ศูนย์แปดครับ
อ่าได้ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อ่าได้
ได้ครับ
อ่ามาตัวนี้ต่อนะครับเคาน์เตอร์แอค จุติระหว่าง Attack Phase ของคู่แข่ง
เอามาครับต่อย
call การ์ดนี้จากมือลงช่องว่างที่อยู่โดยจ่ายคอสคอคอส
น้องแล้ว
แล้วก็ skill
ไมคอคัส
เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามชาร์จหนึ่ง
สินค้าหนึ่งห้าโอ้
gauge จากนั้น
เห็นไหมคะเล่นสิทธิพิเศษใช่ไหม
หากการ์ดใบนี้เข้าสนามโดยจุติและเรามีขบวนทัพสวรรค์ไปอยู่บนสนามเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่า
น่ารักเลย
เอ่อ ไหนๆก็ไหนๆก็เอารีบีให้หมดเลยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อ่า อ่ารีบีรีบีให้มาสองใบครับหมดแล้ว
เอา
ตัวนี้เป็นนักสัตว์ นักสัตว์ที่ว่าจะเสียบมากับทุกๆกล่อง
อ๋อ
มาดูมาตัว
เราจะเมื่อไหร่จะครบไม่รู้นักสัตว์อ่าดูบัดดี้กิฟต์ก่อนเน่
อ่า
ทำอะไรได้วะบอล
เรียกว่า
buddy gift ของแจ็คไนท์นะครับ บอกว่า
เล่มพิเศษเล่มสิบพิเศษนะ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจากนั้นแสดงใบบนสุดจากกองการ์ดของเราห้าใบ เราสามารถ call monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบทับ
พี่พงไปแล้วนะ
monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดโดยจ่าย call cost จากนั้น
ปกติแล้ว
นำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด
อืมก็ใช้ได้ไว้เรียกพวกเว้ย
อืม
ไอหาตัวที่เราอยากได้นี่นะครับ
หาของ
บัดดี้กิฟต์จะหลังกล่องเนี่ยหลังหลังข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่างเปามาแล้ว ให้มาสองใบเลยนะครับกล่องเดียว
สองใบนะครับ ดีเลยซื้อสองกล่องก็บัดดี้กิฟต์สี่ใบละ
เออ
อ่ะต่อไปก็ไอตัวแทรก
มีของดี อ่าลำจากแรงแห่งปีมะโรงไดนัทนะครับ
เมื่อไหร่จะครบปีวะอ่ะมาไอกิฟต์ครบสิบสองใบ
จ่ายหนึ่ง จ่ายหนึ่ง gauge เฮ้ย ปีมะโรงคุ้นๆว่าเคยมีมะโรงมาแล้วนะ
ห้ายูด้วย
เอาเร็ว
จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีหากเรามีสิบสองนักสัตว์ใบอื่นบนสนาม สามารถจ่ายสอง gauge ได้หากทำ stand การ์ดใบนี้ อ่าแล้วมันเริ่ม
นี่
เฮ้ย รู้สึกมันเริ่มมันเริ่มมีความมันเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะ
แป๊บนึงนะยังไง
เออ
สะสมไว้นะครับ <laughs> สิบสองนักสัตว์
ว่าไงนะวิว
พี่พงษ์รีวิวอะไรอยู่นะ
อ่า ทีดีศูนย์สามให้ยูถามเหรอ
N
ใช่ อายุทีดีศูนย์สามอายุ
นี่แล้วก็นี่ให้ดูฟอยล์อีกใบที่แกะ
ปล่อยมาเลย
จากจากกล่องของบอล
อ๋อเมื่อกี้พี่แกะเล่นๆมาสองกล่องเพื่อมันจะรีวิวเนี่ย นี่
อ่ะลา
ไอ้นี่ นะลูกนี่ลูกน้องตัวนี้เอง
ตัวนี้
เอานิยายใช่ไหมเล่มสอง
นี่
อ่าวิวโชว์ให้ฮะยุมดูหน่อยฟอยสุ่มหลังกล่อง แกมาสองกล่อง เอาละครับ เราก็จบไปแล้วสำหรับ นี่เลยที่นี่ดูชุดนี้ เราเรียกว่า เอ็น ที ดี แล้วกันตัวนี้
เอ็น ที ดี ศูนย์สาม
เอ็นที ดี ศูนย์สาม นะครับ เป็นแจ๊ะนะแจ็คนะครับ
แจ๊ะ
ไม่ใช่แจ๊ะนะครับ
ไม่ใช่แจ๊ะ
แจ็คนะครับ
ดราก้อนแจ็คไนท์ครับ
ดราก้อนแจ็คไนท์นะครับ
นี่เขามีชื่อด้วย
พี่เปิดเขาให้ส่งไปพี่เพิ่มให้ใหม่
นะ ดาโกนิก ฟอร์สนี่
นี่เฮ้ยแม่งเท่ว่ะไอตัวนี้ชื่ออะไรวะพอรู้ไหม
ทาสุคุทาสุคุคุง
ทาสุ
สุด
คุนะ
สุดหล่อสุดหล่อประจำบัดดี้ไฟท์
อ่าร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันออกพร้อมกับตัวนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวตัวนี้นะครับ เป็น เอ็น ซี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นดราก้อนล้วนๆนะฟอร์มอน
ใช่แล้ว
เอาละใครอยากอุดหนุนพี่ก็ใต้คลิปมีลิงก์นะครับ
บอกไว้
แล้วก็มี Discord เข้าไปเล่นนั่นก็ใต้ลิงก์พี่ก็มีนะครับ แล้วก็เจอกันครับ ขอบคุณมากครับที่อุดหนุนพี่นะครับ สวัสดีครับ